ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณแนทจะพาไปดูอีกจังหวัดหนึ่งนะคะเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการจังหวัดชลบุรี
อือฮึ ค่ะ
เนี่ยตอนนี้หลุดออกมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดแล้วนะหลุดมาอยู่ในแรงกิ้งพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าพื้นที่สีแดงก่อนหน้านี้ชลบุรีก็เจอผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่มที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดห้ามกินในร้านนะตอนนี้หล่นลงมา1โซนนะคะก็มีการอนุญาตให้กินในร้านได้ไม่เกิน5ทุ่มค่ะเห็นว่าตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มกลับมาแล้วเพราะว่าร้านค้าร้านอาหารต่างๆเริ่มมีคนมานั่งรับประทานนะคะอย่างร้านร้านหนึ่งเนี่ยชื่อว่าร้านตีหน้าแดงโต๊ะจีนอยู่ริมถนนไทยพิพัฒน์ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเจ้าของร้านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือถึงแม้ว่าจะให้นั่งโต๊ะละคนนะคะไม่อนุญาต
ค่ะ ค่ะ
ให้นั่งหลายๆคนเนี่ยก็ถือว่ามีคนมาอุดหนุนอยู่นะพนักงานในร้านก็ยังมีงานทำมีรายได้แล้วเขาก็คิดว่าดีที่มีการผ่อนคลายมาตรการเพราะว่าช่วงที่ห้ามนั่งเนี่ย
อืม ค่ะ
ลูกค้าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้าร้านใช่ไหมแล้วลูกค้าหลายๆคนก็ให้ผลตอบรับเสียงตอบรับที่ดีว่าหลังจากนี้เนี่ยไม่ต้องไปหาซื้อไปนั่งกินที่อื่นและมานั่งกินในร้านได้แล้วอีกร้านนึงก็คือร้านข้าวมันไก่ร้านข้าวมันไก่ตะวันออกริมถนนพระยาสัจจาอันนี้เจ้าของร้านก็บอกว่าลูกค้าก็ทยอยเข้ามานั่งรับประทานอาหารในร้านแล้วก็ดีขึ้นมานิดหน่อยนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องของการจัดให้นั่งอย่างเช่นครอบครัวที่มาด้วยกันเนี่ยเขาก็จะพยายามจัดที่นั่งให้ได้โต๊ะละคนส่วนตัวเนี่ยทางร้านก็มีความระมัดระวังอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าต้องขายดีกว่าเก่าแน่นอนค่ะเขาก็มีความหวังกันนะคะสำหรับเจ้าของร้านอาหารที่ชลบุรีค่ะ
อืม ค่ะ อื ม